ครับหลังจากที่สกลนครนะครับเราก็ย้อนมาที่กาฬสินธุ์กันนะครับ หลังจากที่คุณแม่ของคุณพ่อเกรียงไกรนะครับได้ใช้ผลิตภัณฑ์ GT&F แล้วเนี่ยวันนี้ก็ยังมีโอกาส ที่ได้มาใช้กับลูกสาวอีกซึ่งเป็นลูกสาวของคุณพ่อใช่ไหมครับ ชื่อน้องมายใช่ไหมฮะ น้องมายเนี่ยอาจารย์ช่วยแพนแล้วก็ซูมไปที่ใบหน้าของน้องมายนะครับใบหน้าของน้องมายตอนนี้นะครับซึ่ง ตอนนี้อาการดีขึ้นนะครับเป็นภูมิแพ้เป็นโรคอะไรนะอาจารย์ SLE นะครับซึ่งเป็นโรคพุ่มพวงนะครับก่อนหน้านั้นจะออกแดดไม่ได้ใช่ไหมครับคุณพ่อ
ครับโดนแดดไม่ได้โดนคนร้อนไม่ได้
ผมอยากให้คุณพ่อเล่าถึงเรื่องราวของน้องมายก่อนนะครับเป็นเริ่มต้นเป็นโรคภูมิแพ้อย่างนี้อาการเป็นยังไงบ้างนะครับ หรือเราจะคุยกับตัวน้องมายเอง ขอคุยกับตัวน้องมายเองแล้วกันน้องมายค่อนข้างที่จะรู้สึกอายนิดๆนะครับเป็นคนที่ไม่ค่อยที่จะพูดนะครับเป็นเพื่อเป็นวิทยาทาน สอบถามคุณพ่อเลยแล้วกันนะครับ
รู้สึกแต่น้องมายจะเป็นคนที่เหนื่อยง่ายเดินไปไหนมาไหนก็เดินไม่ได้ไกลต้องไปพัก100
ครับ
เมตรต้องพักอยู่ประมาณ 2-3 ครั้ง คือเหนื่อยหอบ
ครับ
ครับ แล้วก็เวลานอนนี่ก็
แล้ว
นอนยาก ต้องใช้พัดลม 4-5 ตัว ถ้าร้อนน่ะไม่ได้เลย
ครับ
ครับ
แล้วอาการภูมิแพ้ต่างๆไอ้พวกที่เป็นเม็ดเป็นผื่นดำแดงบนใบหน้าเหมือนกับโดนน้ำร้อนลวกน้ำร้อนหรือ รอยแผลไหม้เนี่ยฮะมันเป็นยังไงครับจุดเริ่มต้นเลย
ก็คือโดนแสงแดดครับโดนแสงแดด
โดนแสงแดด
ครับถ้าโดนแสงแดดจะไหม้
อย่างนี้แสดงว่าออกแดดไม่ได้เหรอครับ
ครับครับออกแดดไม่ได้ครับต้องอยู่ในร่มแล้วก็ความเย็นอุณหภูมิที่ต่ำอุณหภูมิร้อนก็ไม่ได้สูงก็ไม่ได้ต้องอยู่ที่เย็นเย็นครับ
น้องมายนี่ ออกแดดก็ไม่ได้นะครับแล้วต้องอยู่ในอุณหภูมิที่ต่ำ อุณหภูมิร้อนไม่ได้เลย
น้อง แต่น้องมายเนี่ยพอกินเข้าไปก็ไม่ประทับใจตรงไหนตอนแรกก็เป็นคนหายใจแรงตอนนอนหลับนะแต่ทุกวันนี้พอกินนมเม็ดตัวนี้เข้าไปก็รู้สึกอะไม่ค่อยได้ยินเสียงหายใจครับ
คือปกติเวลานอนก็จะมีเสียงกรนเสียงหายใจเสียงดังนะครับน้องมายเป็นภูมิแพ้มานานหรือยังครับคุณพ่อ
ก็ อยู่ประมาณ 2-3 ปีแล้วครับ
2-3 ปีกับการรักษาดูแลทำยังไงครับ
ก็ไปโรงพยาบาลตลอดทั้ง กาฬสินธุ์และขอนแก่น
คุณหมอแนะนำยังไงครับ
ก็แนะนำให้ ไม่ให้โดนแสงแดด
ไม่ให้โดนแสงแดด
ครับแล้วก็อยู่ในที่คนน้อยๆไม่ต้องอยู่ที่คนเยอะเพราะแกจะแพ้คนอื่นไม่ใช่คนอื่นแพ้ แกจะแพ้คนอื่นจะแย่งเอาอากาศของแก ครับ
เป็นอยู่ 2-3 ปีค่าใช้จ่าย
ค่าใช้จ่ายแต่ก่อนก็ไปรักษาเอกชนก็ตกประมาณเดือนละ10,000 กว่า 20,000
เป็น 2-3 ปีนะครับเมื่อก่อนค่าใช้จ่ายไปหาโรงพยาบาลเอกชนทั้งขอนแก่นทั้งกาฬสินธุ์นะครับตกไปครั้งละหมื่น 20,000 ปัจจุบันนี้แล้วทำยังไงถึงได้ตัดสินใจมาใช้ผลิตภัณฑ์นมผง GT&F อ้าวเดี๋ยวผมขอถามคุณพ่อก่อนนะครับหลังจากที่คุณพ่อประทับใจในผลิตภัณฑ์นมผง GT&F นะครับที่ใช้กับคุณแม่แล้วเนี่ย เคยนึกถึงบ้างไหมนะครับนึกถึงว่าเอ๊ะ น่าจะให้ลูกสาวเราเนี่ยลองรับประทาน GT&F ดูเคยนึกถึงไหมฮะคุณพ่อ
ครับพอแม่หายก็นึกถึงลูกทันทีเลยว่า
นึกถึง
น่าจะให้ลูกลองกินดู ครับ
แล้วคุณพ่อทำยังไงฮะถึงได้ตัดสินใจให้ลูกมาลองทานดู
ก็ปรึกษากันกับพี่สะใภ้ที่สกลนคร
ครับ
ครับก็บอกว่าน่าจะเอาไปลองให้หลานกินดู
ครับ
ครับ
แล้วทีนี้ไปยังไงมายังไงฮะได้
ก็เลยเอาเบอร์โทรของหมอน้ำมา
หมอน้ำที่ไหนฮะ
ที่ สกลนครนะครับ
ที่สกลนครนะครับ
ครับ ก็โทรให้มาเอามาดูคนก่อนค่อยเอายามาให้
ครับ ครับแล้วสุดท้ายเอามาให้
ครับเอามาให้
ทานไปได้ ขอโทษนะครับคือทานแบบซองหรือว่าแบบแคปซูล
แบบซองครับ
แบบซองนะครับทานไปได้ มากน้อยเท่าไหร่ครับคุณพ่อ
อยู่2 กล่องครับ
2 กล่องอาการดีขึ้นนะครับตอนนี้ออกแดดหรือโดนความร้อนหรือนั่งอยู่กับชุมชนคนเยอะๆได้
ก็พอได้ครับพอได้
แล้วการนอนตอนนี้เสียงกรนเสียงหายใจ
ไม่มีครับ
ไม่มีแล้วใบหน้าที่เป็นผื่นเป็นปื้นเป็นไหม้เนี่ยผมมองดูตอนนี้ค่อนข้างที่จะแห้ง เมื่อก่อนเป็นอย่างนี้ไหมครับคุณพ่อ
เป็นเยอะกว่านี้ครับ
เมื่อก่อนเป็นเยอะนะครับตอนนี้คุณพ่อภูมิใจ ในส่วนของน้องน้ำตรงนี้มากน้อยเท่าไหร่ครับ
ก็ ภูมิใจมากครับก็เห็นมาตั้งแต่แม่ก็เลยบอกว่าเป็นยาน่าเป็นยาวิเศษตรงนี้ มันบางคนก็ไม่เชื่อแต่สำหรับผมผมเชื่อ
จริงๆแล้วผลิตภัณฑ์ GT&F นะครับไม่ใช่ยานะฮะไม่ใช่ยารักษาโรคนะครับแต่เป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนะครับ คุณพ่อคิดว่าจะใช้ผลิตภัณฑ์ GT&F ตัวนี้ ต่อไหม
ก็คิดว่าใช้ไปเรื่อยๆครับถ้ามันดีขึ้นอย่างเงี้ยถ้าเป็นอย่างทุกวันนี้ก็น่าจะใช้ไปเรื่อยๆ
เมื่อก่อนไม่ดีนะครับคุณพ่อใช่ไหมฮะ
เมื่อก่อนก็ไม่รู้จัก นมตัวนี้ก็เลยต้องกินยาโรงพยาบาลอย่างเดียวพอกินมากๆก็กลัวไตวายเหมือนแม่ ก็เลยต้อง อยากกินตัวนี้พอดีไปเจอแล้วก็ประสบด้วยตัวเองเห็นมา 2-3 คนที่สกลนคร ก็คิดว่าน่าจะไปลองให้ลูกได้
เมื่อก่อนไปหาหมอที่โรงพยาบาลขอนแก่นกาฬสินธุ์นี่ไปเดือนหนึ่งไป 2-3 ครั้งไหมครับคุณพ่อ
แต่ก่อนก็เดือนละ2 ครั้งแต่ทุกวันนี้เดือนละครั้งทุกวันนี้ก็ยังต้องไปต้องคู่กัน
แล้วคุณหมอแปลกใจไหมว่าทำไมอาการดีขึ้นแล้วก็ไปทำอะไรมาสอบถามไหมคุณหมอสอบถามไหม
ตั้งแต่กินนมตัวนี้ยังไม่ไปโรงพยาบาลสักทีเลย
โอ้ตั้งแต่กินนมตัวนี้ยังไม่เคยไปโรงพยาบาลอีกเลยนะครับซึ่งเมื่อก่อนนี้ไป 2-3 ครั้งต่อเดือนนะครับครั้งละหมื่นเนี่ยนะ ตอนนี้ตั้งแต่กินนมตัวนี้มาแค่2 กล่อง ไม่ไปอีกเลย
ยังไม่ไปเพราะยาก็ยังไม่หมดยาที่โรงพยาบาลก็ยังไม่หมดถ้ายาหมดก็ต้องไป
แล้วอาการก็ดีขึ้นนะครับ
ก็ผมเป็นพ่อนะคิดว่าดูแกเดินไปเดินมาก็คิดว่าไม่หอบเหมือนเมื่อก่อนก็น่าจะดีขึ้น
เอาละครับเป็นอะไรที่น่าประทับใจนะครับผมฉะนั้นแล้วฝากกันเอาไว้นะครับกับผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร นะครับ GT&F นะครับสำหรับท่านที่ป่วยเป็นโรคเรื้อรังภูมิแพ้อย่างเช่นน้องมายนะครับหรือจะมีอาการไตเสื่อมไตวายเหมือนคุณพ่อคุณแม่ของคุณพ่อเกรียงไกรพ่อน้องมายนะครับวันนี้ขอบคุณคุณพ่อแล้วก็น้องมายมากครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ